Climate Action นะครับ โอ้โห เป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็รัฐบาลต่างๆ ก็กำลังถูกกดดันเพื่อที่จะทำให้เราลดการปล่อยตัวก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากที่สุด ก๊าซเรือนกระจกฟังดูแล้วมันแบบมันคืออะไร ทำไมมันเข้าใจยากอย่างนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราจะไปมีส่วนช่วยยังไงใช่ไหมครับ ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆ ก๊าซเรือนกระจกก็คือ greenhouse gas greenhouse เนี่ยคือบ้านกระจกถ้าเราแปลตรงๆนะครับ คือบ้านกระจกที่ต่างประเทศส่วนมากเขาจะใช้กันเพื่อปลูกต้นไม้ บ้านกระจกเนี่ยมีฟังก์ชันที่ว่าเวลาความร้อนเข้ามาเนี่ยจะสามารถกักเก็บความร้อนข้างในนั้นได้ เพื่อจะรักษาอุณหภูมิและทำให้พืชพันธุ์ต่างๆ ที่กำลังเลี้ยงอยู่สามารถที่จะอยู่รอดได้ ต่อให้ข้างนอกมีการเปลี่ยนแปลงทางอุณหภูมิ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาต้นไม้ตรงนั้นออกแล้วเราใส่โลกของเรา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น คือ greenhouse ของเรามันก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วความร้อนตรงนั้นก็ไม่สามารถที่จะออกได้นะครับ เพราะ greenhouse gas มันเยอะเกินไป และมันทำให้โลกของเราเนี่ยอุณหภูมิขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน และทำให้สิ่งมีชีวิตมีอัตราการเสี่ยงในการอยู่รอด เพราะสิ่งมีชีวิตส่วนมากก็ต้องใช้อุณหภูมิที่ถูกต้องเพื่อที่จะอยู่รอด ซึ่ง greenhouse gas ก็คือปัญหาที่เรากำลังเจอกันอยู่ในตอนนี้ greenhouse gas มันเยอะเกินไป และทำยังไงเราถึงจะทำให้ตรงนั้นมันน้อยลงใช่ไหมครับ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆใช่ไหมครับ เราหายใจออกเนี่ยเราหายใจเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และหายใจเข้าเป็นออกซิเจนใช่ไหมครับ ต้นไม้จะสลับกับเรา เขาจะเอาออกซิเจนให้เรา และเขาจะดึงดูดซับตัวคาร์บอนเข้าไปอยู่ใช่ไหมครับ การปลูกต้นไม้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ emission ก็เป็นปัจจัยหลักเลย ที่ทำให้เรากำลังเผชิญกับ climate change อยู่ คราวนี้ greenhouse gas ก็เยอะไปหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วเราจะกำจัดยังไง หนึ่งในวิธีการนะครับก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ประจำตอนนี้ก็คือการปลูกต้นโกงกางนะครับ หรือว่าการปลูกป่าชายเลนนะครับ เพราะว่าต้นโกงกางเนี่ยมีความสามารถในการดูดเก็บคาร์บอนได้มากกว่าต้นไม้ทั่ว ๆ ไปนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าเราเห็นป่าโกงกางเล็ก ๆ ตรงนี้อาจจะเก็บคาร์บอนได้มากกว่าภูเขาลูกหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ มันก็มีการวัดการอะไรกันอยู่นะครับ แต่นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงปลูกต้นไม้นะครับ ที่จะทำให้คาร์บอนเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดลงมาแล้วก็มาอยู่ใต้ดินได้ ที่เขาเรียกว่า carbon bank นั่นเอง ปกติ greenhouse gas มันต้องมีนะ มันจะช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ และทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ได้ แต่ณตอนนี้ greenhouse gas ของเรามันเยอะเกินไป ในอนาคตจะอยู่ยากมาก สังเกตไหมครับว่ามันร้อนขึ้นทุกวันฤดูก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้ใช่ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยเราจะสามารถแบบบอกได้เลยว่านี่คือฤดูไหนฤดูไหน เราสามารถจะวางแผนชีวิต วางแผนธุรกิจของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มันไม่สามารถที่จะทำได้ แม้กระทั่งผมไปดำน้ำวันพรุ่งนี้เราเช็คพยากรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เราเลือกวันในการดำน้ำแต่เราก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศมันทำให้เห็นเลยว่าเราไม่สามารถจะคาดเดาได้อย่างเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งปัญหาใหญ่ที่เราแบบว่าในฐานะคนรักป่ารักทะเลนะ คือถ้าเกิดว่าอุณหภูมิโลกมันขึ้นแค่ 2 องศาเนี่ย คือทะเลของเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ปะการังไม่สามารถจะอยู่ได้ สิ่งมีชีวิตไม่สามารถที่จะอยู่ได้ นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งเนาะที่มีคนเขาคาดเดาไว้ว่าภายในปี 2050 เราอาจจะไม่มีปะการังเราอาจจะไม่มีปลาไม่มีอะไรแล้วเพราะ2เหตุผล 1 ก็คือปริมาณของขยะทะเลที่มันเยอะเกินไปกับ 2 อุณหภูมิโลกมันสูงเกินไปทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้วการที่โลกของเรามันร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมันทำให้น้ำแข็งอะละลายในโลกของเรานะครับผมเคยแบบว่าเหมือนด้วยความข้องใจอะเราไม่ได้มี น้ำแข็งเยอะขนาดนั้นใช่ไหมบ้านของเราไม่ได้มี glacier เราอยากที่จะไปดูอยากจะไปเข้าใจว่าการที่น้ำแข็งเนี่ยมันละลายมันเป็นยังไงเราก็เลยจัดทริปไปนะครับแล้วก็ไปที่ประเทศไอซ์แลนด์และสิ่งที่เราเห็นนะครับต่อหน้าต่อตาเลยน้ำแข็งมันค่อยๆละลายจริงๆแต่มันน่ากลัวมากเพราะว่าเวลามันละลายนะมันลงมาเป็นก้อนแบบตุ้มอย่างนี้เลยนะทำให้เราเนี่ยมีความตกใจว่าโหเสียงที่เราได้ยินอ่ะมันเหมือนแบบ เหมือนโลกกำลังจะแตกจริงๆอ่ะแล้วเราก็เห็นก้อนน้ำแข็งใหญ่ๆนะครับที่มันค่อยๆลอยลงมา อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันแค่ประมาณ 20-30% ของไซส์ของน้ำแข็งนะอีก 70% นะอยู่ข้างใต้น้ำนะเพราะฉะนั้นมันแบบเป็นก้อนที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่คิดภาพนะครับเรามีแก้วน้ำเราเติมน้ำลงไปให้เต็มใช่ไหมครับแล้วเราเอาน้ำแข็งก้อนหยอดเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรน้ำตรงนั้นมันก็จะล้นออกมาก็เหมือนกับทะเลนะครับมันก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในทุกวันแล้วมันก็จะคอยกัดเซาะทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับทำให้เรากำลังเสียแผ่นดินในทุกๆวันและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เรากำลัง แก้ไขกันอยู่นะครับบางคนก็มีวิธีการแก้ไขด้วยการปลูกต้นสนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าต้นสนเนี่ยมันมีรากที่แข็งแรงแล้ว เวลามีคลื่นมีอะไรซัดเข้ามาก็สามารถทำให้หน้าดินตรงนั้นแข็งแรงได้แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือถ้าเราเอาต้นสนไปปลูกในผิดที่มันก็จะกลายเป็น alien species มันก็จะกลายเป็นพืชพันธุ์ที่ไม่ใช่พืชพันธุ์ท้องถิ่นทำให้ระบบนิเวศตรงนั้นมันก็พังไปด้วยเพราะว่ามันก็จะไปแย่งสารอาหารของป่าที่อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการวิจัยหรือการทำความเข้าใจมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปปลูกป่าที่ไหนก็ได้นะครับแล้วการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เรากำลังเจออยู่หรือว่า climate change เนี่ยมันเป็นปัญหาหลักโดยเฉพาะในประเทศไทยนะเราเป็นประเทศที่พึ่งพาอากาศในการอยู่รอดเหมือนกันนะเพราะว่าการเกษตรของเราค่อนข้างที่จะใหญ่มากผมเคยไปเจอคนที่ไม่สามารถที่จะปลูกไม่สามารถที่จะคาดเดาว่าเฮ้ยผลผลิตของฉันจะออกมาเมื่อไหร่ฉันจะวางแผนยังไงเมื่อไหร่ฝนจะตกมันไม่สามารถที่จะคาดเดาได้จึงทำให้มันสร้างผลกระทบให้กับคนของเรามหาศาลมากๆและมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเกิดกับภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม หรือดินถล่มนะครับผมเคยไปในหลายๆที่นะครับที่การวิ่งหนีดินถล่มเป็นเรื่องปกติมากคือทุกคนในหมู่บ้านเขารู้ว่าเฮ้ยดินถล่มมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยก็คือหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นมาก็เพราะว่า climate change นั่นเองนะครับคือไม่ได้บอกว่ามันแค่ปัจจัยเดียวนะมันมีหลายๆปัจจัยแต่เพียงแต่ว่า climate change มันเป็นตัว trigger มันเป็นตัวทำให้กระตุ้นการเกิดภัยพิบัติต่างๆนี้ครับ